โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่มาทางมานะครับผมวันนี้อยู่เกมเจ็ดบาปนะครับแน่นอนครับผมวันนี้เราอยู่กับ King ดี เอ็น เอ นะครับคู่ตัวละครใหม่นะครับที่เข้ามานะครับเป็นคู่ที่สองจากดัตเบดนะครับซึ่งแน่นอนแหละสองตัวละครเนี่ยต้องเก่งแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ายังพอกับพอไม่ระบุอยู่ <laughs> ถามว่ามันสู้ได้ไหมมันสู้ได้นะแล้วก็มันค่อนข้างที่จะน่าจะมีโอกาสชนะได้อยู่นะครับถ้าไม่โดนสวนนะแต่ก็นะครับผมนะเราต้องเข้าใจเอกลักษณ์หรือว่าความสามารถของตัวมันเองก่อนนะว่ามันทำงานยังไงบ้างนะครับซึ่งโอเคมาผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับนะ เริ่มมานะผมแจก stack พื้นฐาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่พวกพ้องก่อนเลยนะครับทุกคนนะครับแล้วก็เพิ่ม stack ตนเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่มีชีวิตอยู่นะครับนะหรือว่าอยู่ในสนามนั่นแหละนะครับมีเผ่าทูตเผ่ายักษ์แล้วก็เจ็ดบาปนะครับผมก็คือสามารถเล่นได้สาม comp เลยนะครับนะไม่ว่าจะทูตยักษ์หรือว่าอัศวินเจ็ดบาปก็ตามแต่นะครับเริ่มมาเนี่ยมอบโทสะพระสุธาก่อนนะครับผมนะเป็นเป็น debuff ที่จะแปะให้ฝั่งตรงข้ามนะครับที่จะสามารถสะสม damage ที่ได้รับนะครับสูงสุด สี่แสนนะครับผมนะแล้วก็มอบราชนีเผ่ายักษ์พิทักษ์นะครับที่จะทำให้เดียเน่เนี่ยมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คุ้มกันนะครับสาบหินนะครับอันนี้ขอบ่นหน่อยคือทำไมคุ้มกันแค่สาบหินวะ <laughs> คือมันมีระยะเวลาแค่ turn เดียวมึงคุ้มกัน debuff ทุกอย่างเลยไม่ได้หรือไงใช่ไหมและนะครับผมเมื่อกรณีนะครับที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสะสมโทสะพสุธานะครับถึงค่าสูงสุดก็คือ สี่แสนนั่นเองเนาะมันจะมอบนะครับผมโทสะราชาทูตให้แก่ตนเองหนึ่งอันนะครับสูงสุดสามอันนั่นเองนะการสะสมนะครับทำได้โดยการที่รับ damage หรือว่าโจมตีหรือทำ damage นั่นเองนะครับนะถ้าครบ สี่แสนเนี่ยเราก็จะได้โทสะราชาทูตนั่นเองนะครับซึ่งบวกโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ที่ได้รับนะครับผมนะลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดทับซ้อนได้สูงสุดห้าอันนั่นเองนะครับผมนะและแน่นอนครับผมอันนี้ก็คือเกี่ยวกับ ulti นะครับเมื่อตนเองนะครับใช้ skill หมู่นะครับกับศัตรูที่ติดโทสะพสุธาเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสะสมนะครับก็สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่าสะสม สี่แสน ใช่ไหมก็โดนไปเลยของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่แสน นั่นเองนะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มตาม ulti ของเราด้วยนะครับยิ่งเรา ulti มากเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ที่เพิ่มเติมนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับผมนะแล้วก็พวกพ้องนะครับที่ได้รับ damage นะครับจากการใช้ skill เนี่ยมันจะถอนโทสะราชาทูตไปด้วยก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามโจมตีใครสักคนเนี่ยในฝั่งเราเนี่ยโทสะราชาทูตจะโดนถอนไปนั่นเองนะครับและแน่นอนครับผมอันสุดท้ายนะครับถ้าเราสาบหินฝั่งตรงข้ามนะครับจะลดปริมาณ damage ที่พวกพ้องได้รับนะครับจากการใช้ศัตรูนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็น damage สุดท้ายนั่นเองอันนี้ก็บ่นหน่อยเถอะ <laughs> จะทำให้มันยุ่งยากทำไมวะใช่ไหมลด damage ให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับนะซึ่งเวลา ulti เยอะเนี่ยเราก็จะได้ลด damage ที่มากขึ้นนะครับสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมลองลองกับไม่ระบุแล้วคือ ไม่เห็นผลเลย <laughs> แรงเหมือนเดิมนะครับนะอ่ะโอเคผมมาเดี๋ยวเราไปลองการต่อสู้ดีกว่านะครับซึ่งทีมแรกนะครับก็เป็นทีมฟ้าล้วนนะก็เป็นทีมที่แนะนำไว้แล้วแหละว่าไอตัวอัลฟาเนี่ยควรมีนะครับกับเบต้านะว่าทีมทูตเนี่ยจะ meta แน่นอนถ้าตัวละครคิงและก็ไดแอนมาใช่ไหมแต่ว่าผมบอกผิดไปนิดเดียวนะครับนะผิดไปอย่างเดียว <laughs> อ่ะโอเคมาเดี๋ยวลองเล่นทีมนี้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะผสมหลายทีมแล้วกันนะครับเพื่อจะเป็นการรีวิวนะครับนะโอเคทีมแรกไปลุยโอเคครับผมแม่เจอกับทีมแรกเจออะไรโอ้โหของมันแน่นอนอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่ว่ายังไงเราก็เจอกับทีมที่แบบแม่ อ่านะครับผมนะสิ่งหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆคงหวังว่าเออมันจะมีล้าง buff ไหมพี่ไม่มีนะครับแต่มีการสาปหินนั่นเองนะครับโดยการใช้ skill แรกนะครับซึ่งเราต้องมีโทสะทูตก่อนซึ่งเจ้าตัว ดี แอน เนี่ยมีพรที่สามารถเสกโทสะทูตให้เราได้นะครับเราจะได้โทสะทูตทันทีเลยนะครับอ่าเห็นไหมนั่นเราก็สามารถที่จะแปะนะครับผมนะหรือว่าล้าง buff ได้นะครับอ่าโอเคซึ่งโทสะทูตนะครับก็ตามที่อธิบายแหละมันจะมีได้รับสองแบบก็คือเรากดใช้พรได้ทันทีสองอันนะครับหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยสะสม damage ครบสี่แสนเราก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับนะนี่ล้าง buff ไปก่อนเรียบร้อยนะครับผมสาบมิลินไปด้วยนะอย่างน้อยเนี่ย damage มิลินเนี่ยบักไว้บล็อกไว้ก่อนเลย <laughs> บล็อกไว้ก่อนเลยตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยบล็อกไว้ก่อนเลยนะเฮลเดินมาแล้วครับผมแล้วผ่านมาหนึ่งทีมีอัลฟานะครับผมบล็อก damage ไว้อยู่นะครับหมอกเทพนะอัลฟาโดนสับมาไม่สะเทือนเท่าไหร่นะครับและถึงเวลาแล้วครับผมมันถึงเวลาแล้วนะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับผมสะสม damage นะครับที่เป็นไอ้เจ้าตัวชื่ออะไรนะชื่ออ่านยากชิบหายโทรศัพท์พสุธานะครับสี่แสนนะครับเห็นไหมเราก็ใช้ skill หมู่จัดไปได้เลยนะครับจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายแน่นอน <laughs> เพราะว่าโดน damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงของ ulti หนึ่งอะนะ ulti หนึ่งก็ ulti หนึ่งอะนะ <laughs> โอเคผม ulti หมู่ไปหนึ่งทีอือหือถึกจังวะ <laughs> เออถึกเหรอ
さよなら。
เรียบร้อยครับผมถ้าเหลือแค่เฮลตัวเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่กลัวแน่นอนนะเอาโอเค <laughs> เฮ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วอาจจะเริ่มกลัวนิดนึงนะถ้ามีเมอร์ลินมาด้วยเนี่ยแล้วดูนะ damage ที่เหลือแค่สองตัวนี่มันเหลือแค่สองตัวนะ damage มันเยอะจังวะ <laughs> และแน่นอนผมปาดอีกรอบหนึ่งอือหือแล้วมันออกด้วยสาม
うん。
skill นี่น่าจะเรียบร้อยเลย <laughs> อ่าโอเคครับผมนะเราก็จัดการได้เลยนะจังหวะนี้ครับผมเราอ้าวไอตัวเฮลเนี่ยไม่มีปัญหาละนะโอเคเดี๋ยวนะผมเอานี่ดีกว่าผมเอาเจ้าตัวเมอร์ลินก่อนดีกว่าตัวปัญหาเราเนี่ยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแปลกๆแบบผิดหวังนิดนึงก็คือเวลาตัวอื่นที่มันลงสนามมาใหม่เนี่ยมันไม่สามารถติดโทรศัพท์พสุธาได้นะครับก็อืมเสียดายนิดนึงจริงๆโทรศัพท์พสุธามันมันมันคือการเพิ่มความแรงแล้วก็การที่เราได้ buff ได้ง่ายด้วยเนาะแต่ว่ามันดันติดแค่ตอนเริ่ม turn เฉยๆเลยไม่ว่าจะเป็น PVE หรือว่า PVP ก็ตามแต่เนาะแอบเสียดายนิดนึงนิดนึงจริงๆเนาะจริงๆน่าจะปรับว่าแบบอืมทุกๆสาม turn ก็ได้อะไรก็ได้นะ <laughs> อ่าโอเคครับผมมาทีมนี้กันอีกสักรอบนะครับนะแน่นอนครับผมเจอทีมอะไรไม่เจอนะครับก็เจอทีมเดิมๆ <laughs> ถึงแม้ว่าจะมีตัวเฟดมานะครับแต่ว่าทีมมิลินก็ยังไม่หายไปนะและแน่นอนผมเราเล่นเหมือนเดิมไหมไม่ดีกว่าเราเราเล่นเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> เราเล่นเหมือนเดิมเลยนะผมนะผมจะกำจัดนะครับผมตัวเสี้ยนหนามเราไปก่อนนะครับนะก็คือเจ้าตัวมิลินนั่นเองนะเราต่อยมิลินไปก่อนหนึ่งทีนะผม แปดหมื่น นะครับผมนะแล้วก็เลซอสนะผมง้างธนูมาแค่ชิ่งบลาไปหนึ่งทีแล้วถึกด้วยไงประเด็นอืมถึกไง
僕を信じて。
แย่ละอ่ะโอเคอย่างน้อยก็ <laughs> อย่างน้อยก็ยังติดโหนกระแสอยู่นะฝั่งตรงข้ามผมออกการ์ดไปถึงสองใบนะครับผมนะ
これはどうだ。
ติดเชื้อมาก่อนแต่ติดเชื้อไม่ได้นะครับเรามีหมอกเทพนะกัน debuff ไว้อยู่นะน้ำแข็งยิงมาเรียบร้อยครับผมหมอกเทพของอัลฟาหายไปแล้วนะและแน่นอนผมน้องเฮลปาดมาถือเคียวมาเรียบร้อยครึ่งหลอดแล้วกู
怖い。
<laughs> อ่ะโอเคครับผมและครับผมนะนี่เลย combo ที่ต้องการนะผมนะแปะเมอร์ลินไปก่อนเลยและแน่นอนผมชักธนูขึ้นมานะครับแล้วยิงเพื่อฆ่าเมอร์ลินเรียบร้อยครับผมนะอืมยังไม่ตายยังไม่ตายรับไปอีกทีอืมเรียบร้อยส่วนไอเฮลปล่อยมันไป <laughs> อ่ะมาผมรู้สึกว่ามันมันได้นะมันชนะได้แหละแต่ว่าเราต้องเราต้องแบบเราต้องอย่าปล่อยให้มัน <laughs> อย่าปล่อยให้มันมีโอกาสออก skill นึกออกไหมทั้งไอ้มิลิมนะมิลิมตัวดีเลย <laughs> อ่ะโอเคมาเราก็นะครับผมจัดการไปนะปิดเกมให้เรียบร้อยนะครับนะโอเคครับผม
力を示しなさい。
เรียบร้อยครับผมนะสุดยอดมากนะ
力を示しなさい。
อ่ะครับผมนะจบไปกับทีมนี้นะทีมนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีนะมันก็ครบเครื่องของมันนั่นแหละนะครับนะแต่ก็แลนสล็อตเนี่ย ulti เยอะยิ่งดีนะครับแต่ถ้า ulti ไม่เยอะเนี่ยผมว่าลองเปลี่ยนตัวละครดูก็ได้นะอ่ะมาไปกับทีมต่อไปครับผมมาทีมต่อมานะผมเราอยู่ทีมเจ็ดบาปนั่นเองนะซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าตัวละครบัตเบดกับเจ้าตัวคิงไดแอนเนี่ยมันจะมีพรทั้งคู่ใช่ไหมครับซึ่งพรเนี่ยเราจะเลือกใช้ได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งตัวที่เราจะใช้เนี่ยก็จะอยู่ทางซ้ายนั่นเองเนาะซึ่งแน่นอนนะผมถ้าเพื่อนๆเล่นเจ้าตัวสองคู่ประสานเนี่ยเพื่อนๆต้องเอานัดเบดเนี่ยมาทางนี้เนาะเพราะว่าถ้าไม่เอานัดเบดมาทางซ้ายเนี่ยพรของนัดเบดเนี่ยรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องใช้มากกว่านะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะเรียกดาบออกมาค่อนข้างยากนะครับอ่าโอเคมาเดี๋ยวจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูนะครับผมไปลุยโอเคผมทีมต่อไปที่เราเจอครับผมแน่นอนนะมี <laughs> โอ้เจอแดดโอเคอ่ะเริ่มต้นมาผมเปิดโล่ไปก่อนนะครับผมและแน่นอนครับผมนะเรานะครับผมเล่นเหมือนเดิมดีไหมเล่นเหมือนเดิมไม่รู้จะได้ไหมแต่ว่าเรามีสาบหินสองรอบไงเรามีสาบหินสองรอบอยู่เพราะฉะนั้นเราทำ damage ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับเราทำ damage ทิ้งไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยสาบหินรอบที่รอบต่อไปดีกว่าเนาะเพราะว่าเรายังสามารถกัน damage ได้นะครับเพราะเรามีโล่ของดัตอยู่ไงล่ะโอเค ถ้างี้การ์ดเราเป็นใจยังไงล่ะครับนะครับผมนะจู่โจมสายไฟรับไปก่อนหนึ่งทีนะแล้วเดเน่ผม skill หมู่ไปเรียบร้อยครับเรียบร้อยติดผลกระแสไปแล้วนะดัดปาดหมู่ไปอีกหนึ่งทีอื้อฮือถึกจริงๆนะเราอะ <chuckles> อาโอเคไม่เป็นไรครับผมแต่แผนเราเนี่ยได้แล้วนะตอนนี้เรามีโทสะหนึ่งอันนะครับเราขออีกโทสะอีกหนึ่งอันแค่นั้นเองนะครับ
これはどうだ。
อาเรามีข้อดัตเบ็ดอยู่ไงผมรู้สึกว่าทีมนี้ก็ไม่ได้แย่นะเออโอเค
怖い。うん？
แล้วปาดมาคือดัตเบ็ดผมว่ามันถึกอยู่แล้วไงเป็นจุนเดมเนาะเราก็น่าจะได้อยู่โอ๊ยเออเห็นไหมพอเราจะสาปปุ๊บทีเนี้ยโทสะเราหาย <chuckles> แต่ไม่เป็นไรเราเก็บโทสะได้ใหม่นะครับนะอาเก็บโทสะใหม่นะครับแล้วเราก็เรียบร้อยครับผมนะดัตเบ็ดนะครับผมทำ damage ให้หน่อยแล้วกันนะครับเรียบร้อยครับผมสี่แสนน่าจะถึงอยู่นะ
僕を信じて。
อืมอืมไม่ถึงเออ <chuckles>
僕を信じて。
จะสังเกตได้ว่าการที่เราจะสาปหินทั้งทีเนี่ยมันจะเงื่อนไขมันจะใช่ไหมนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะจริงๆผมรู้สึกว่าสาปหินเนี่ยให้เราสาปหินไปเลยไม่ได้เหรอเนาะเสียดายนิดหนึ่งนะใช่ไหมเออให้เราสาปหินไปเลยไม่ได้เหรอนะต้องแบบต้องแบบรอใช้โทสะอะไรเงี้ยผมว่ามัน
これはどうだ。
<tsk> มันขัดใจนิดหนึ่งอะใช่ไหมอะมาแล้วโทสะนี่หายง่ายมากนะ <chuckles> หายโคตรง่ายเลยอะ อาโทสะหายไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะหายไปแน่นอนนะครับกับ damage หมู่ของเรานะโอเคดัดหมู่ไป ดีแอนหมู่ไปแล้วก็ดัดเอ๊เดี๋ยวนะ <chuckles> ลืมลืมลืมมันติดไอ้นี่อยู่นี่หว่าอุ๊ยแต่ว่าติดยังไงก็อื้อฮืออะมาน่าจะได้อยู่มั้ง
メリオダス。
เมลิโอดัสสึทิ้งไปก่อนหนึ่งอันนะครับนะอิกุโซไปโอ้โฮอย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าบอกว่าเป็นอย่างที่ผมคิดนะ <chuckles> มันจะเหลือไอ้นี่ไว้ตัวอย่างเงี้ยเหรออะผมว่าผมว่าเรายังได้อยู่ว่ะเรายังได้อยู่เรายังได้อยู่เรายังได้อยู่แน่นอนนะครับนะไม่ว่ามิลินจะปั่นอะไรมาตามแต่เรายังได้อยู่แน่นอนอืมไม่เข้าไง <laughs> ไม่เข้าไงเตรียมตัวแน่นอนมิลินเปิดโล่อีกสักรอบหนึ่งไงเอ่อถึงจะแม้อันติหนึ่งก็ตามแต่ <chuckles> แต่ผมขอใช้ไปแล้วกันนะครับนะเอออะเอาไปเรียบร้อยครับผมนะก็ประมาณนี้นะถ้าถามว่าชอบไหมผมรู้สึกว่ามันงานเล่นสนุกดีนะแต่ว่ามันมันสนุกด้วยความที่แบบเราได้ต่อสู้กับเอ่อ Meta ที่เก่งกว่า <chuckles> แต่ถามว่าตัวนี้เก่งไหมนะผมว่าเก่งนะครับแต่แต่ถ้าเจอเล่นมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยก็ต้องวัดกับการใช้การ์ดหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะออกการ์ดได้ดีหรือเปล่านะครับนะก็ลองมาเล่นกันได้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ดีนะแล้วก็คิดว่าผมคิดว่านะผมคิดว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีตัว support ทำให้ตัวนี้เนี่ยเก่งขึ้นไปอีกนะครับยังไงก็รอหน่อยแล้วกันเพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าในฝั่งของตัวละครเผ่าทูตเนี่ยมันมีให้หยิบเลือกค่อนข้างมันมีให้หยิบเลือกค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผมรู้สึกว่ามันต้องอาจจะต้องรอเวลานิดหนึ่งต้อง build ก่อนเนาะผมว่ามันจะเก่งขึ้นมากกว่านี้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเปิดไว้เถอะครับตัวนี้เนาะยังไงมันก็ต้องเปิดแหละตู้นี้มันค่อนข้างดีเนาะและข้างตู้ดีมากๆนะครับอาโอเคนะส่วนการรีวิวหรือยังไงแต่ว่าไปดูในเพจได้นะครับก็อธิบายไว้แล้วเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเล่นเกมให้สนุกครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย